โทมัสกำลังกวาดบ้านนะคะ
ต้องรู้ ความจำกัดของตนเองหรือเมื่อทำไปแล้วมีความสุขกับมันหรือเปล่า
กวาดเข้าที่โกย ขยะนะคะกวาดให้หมดลูก
ถ้ามีความทุกข์ก็เลิกทำไม่ต้องไปทำมัน
กวาดเลยครับ
บอกว่าน้อง
เสร็จแล้วจับด้ามที่โกยขยะขึ้นมาลูกนี่แล้วไปทิ้งในถังขยะนี่จับขึ้นมา ถือขึ้นมา นี่ลูกถืออย่างนี้ถือขึ้นนี่ถือขึ้นมาอย่างนี้ถือขึ้นมาอย่างนี้อ่ะถือขึ้นมา มาเลยครับมา เร็วๆลูกเอามาทิ้งตรงนี้ลูก โทมัส เอามาทิ้งตรงนี้ เร็วๆเอามาเลยครับมาเอามา เอามาเลยครับเหยียบที่เอามาทิ้งครับ
สนับสนุนโดย
ลูก แล้วก็เหยียบ
C&P เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิ
ถือเหยียบ
Heavy Duty HD Jet Pro
เปิดฝาเหยียบเอาเท้าเหยียบเอาเท้าตรงนั้นเหรอลูกโอ้
ยุทธศาสตร์เปิดมุมมองเศรษฐกิจ AEC กับผู้นำสูงสุด
<laughs> โอเค เก่งมากวางลงครับวางลงวางลง
อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์บรูไน
แล้วกวาดอีกครับยังไม่หมดเลยอีกนิดนึง
สิงคโปร์มาเลเซีย
กวาดให้หมดเลย
ไทย
กวาดให้หมด
เมียนมา ลาว กัมพูชา
กวาดให้หมดลูก
เวียดนาม ค้นพบต้นแบบและเชื่อมพลังเจ้าของกิจการ
อีกนิดเดียวขึ้นมา
SME ชั้นนำทั่วอาเซียน
ไหน
ติดตามรายงานพิเศษพลังเศรษฐกิจ
เสร็จแล้วมาทิ้งที่
AEC
<laughs> หยิบเลย
2556 ทุกวันจันทร์ของสัปดาห์
เอามาทิ้งถังขยะลูก
จอโลกเศรษฐกิจเที่ยงวันทันเหตุการณ์และเรื่องเด่นเย็นนี้
โอ้สะอาดจังเลยนะ เอามาทิ้ง
สวัสดีครับ 16นาฬิกา 13 นาทีแล้วเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับเริ่มต้นกับภาวะตลาดหุ้นไทยทันทีครับนี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากการยืนยันท่าทีที่ชัดเจนของแบงก์ชาติสหรัฐว่า
<laughs> มันยาวเหรอครับ โอเคมาเสร็จแล้วมาเหยียบถังขยะลูก ไหน นี่มาเหยียบถังขยะนี่ลูก เหยียบเปิดฝามัน มาเลยครับมา
จะยังคงใช้มาตรการนี้จนกระทั่งถึงสิ้นปีหรือกลางปีหน้าจะเลิกการซื้อคืนพันธบัตรในรอบที่
เหยียบเปิดฝามา จับด้ามมันมา อะไรครับมา
3 นะครับ วันนี้หุ้นไทยก็เลยปรับเพิ่มสูงขึ้นถึง 26 จุดตามเวลาในขณะนี้ซึ่งเหลือเวลาอีกเกือบ 20 นาทีกว่าตลาดหุ้นจะปิดทำการนะครับ
มาเลยครับพอแล้วครับมาจับด้ามขึ้นมา ลูกจับขึ้นมา แล้วเหยียบ ถังขยะลูกเหยียบเปิดฝาจับ
1,484จุดและมูลค่าการซื้อขายนั้นประมาณ
เหยียบเท้าเหยียบเท้าเก่งมาก
46,000 กว่าล้าน เพราะฉะนั้นความผันผวนตลาดหุ้นไทยอีกเกือบ 20 นาทีเกิดขึ้นได้สม่ำเสมอครับ
ทิ้งเดี๋ยว <laughs> ตก
ในขณะที่ 5 อันดับแรกของมูลค่าการซื้อขายสูงสุดจนถึงนาทีนี้ ยังคงพบว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มทั้งสื่อสาร ทั้งพลังงานและตามติดด้วยกลุ่มธนาคารนะครับ
กวาดใหม่ลูก
เดี๋ยวข้อมูลสักครู่จะขึ้นมานะครับว่า 5 อันดับนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง โดยเฉพาะอันดับที่
หันหน้ามาสิหันหน้าดีๆ
2 InTouch 2 บาท 60 เวลาในขณะที่ 89 บาท 25 ครับ